ครับพี่น้อง
เห็ดปวกฟาง
ให้ปวกฟางครับ
เออนี่ดอกนึงนี่ดอกนึงบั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 งถอยถอยนี่ดอกนึงดอกหน่อยๆอันนี้ก็เหลือแต่ต่อพี่น้อง
หน่อยหนึ่งครับหน่อยหนึ่ง
โอ้ยฝนตกหลายเพิ่งจะไหนนี่ นี่นี่นี่ก็แม่นนี่ก็แม่น ฝนตกหลายฝนตกหลายอากาศเนี่ย
เอิมอยู่เกิดอยู่บ้านนะครับเกิดอยู่บ้าน
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น นั่นนั่นนั่น
ดอกปักใหญ่นึง
นั่น ดอกบักใหญ่จะไปแม่งบ่งขนกับบักหอยกินนั่น ฝุ่นฝุ่นอีกโอ้ยฝุ่นฝุ่นเกิดเกิดเกิดเข้าไปข้างใน อ่ะอ่ะเก็บขึ้นมาลูก
นี่ครับผมโอ้ย
อ่ะอ่ะ
โอ้
ขาออกละจับเอา
แม่ครับ
ค่อยๆค่อยๆ
ดอกบักใหญ่นึงครับ
โอ้โห
ไว้ดอกแง่ดอกใหญ่แห้งครับดอกใหญ่แห้งครับพี่น้อง แม่มันนี้บ่มีแมงบนของครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดนี่ก็เฮ็ด นี่ก็เฮ็ดพี่น้องนี่เฮ็ดเฮ็ดปวกฟานเบิ่งเบิ่งเสียงเบิ่งนั่นนั่นก็เฮ็ดเฮ็ดปวกฟาน
นี่ครับ
นั่นโอ้ยแมงบ่งขนก็เต็มพี่น้องเลย อ่ะอย่างเฮ็ดกับแมงบ่งขนเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะนั่นน่ะดอกบักใหญ่จ้ะ
แดงไหมครับคุณแม่
นั่นน่ะก็แม่น นี่ก็แม่น น่ะเห็นบ่กับตัวหนอน อย่างเฮ็ดกับตัวหนอนกับแมงบ่งขนพุ่นพุ่นก็เฮ็ดพี่น้องเห็นบ่
รู้สึก ต้องลงไปอันนี้
นี่ก็มีแมงแมงบ่งขนก็หลายหลายพี่น้อง ตายห่าแล้วจะกล้าเก็บจังไดล่ะเนี่ย พุ่นน่ะ เฮ็ดพี่น้องนี่ก็เฮ็ด
น้องว่าไปเอิ่นพอมา
โอ้ยอย่าจับเด้อลูกอย่าจับเด้อแมงบ่งขน พุ่นน่ะโอ้ย พี่น้องอ่ะ เบิ่งใกล้ๆ เฮ็ดปวกเกิดอยู่โพนดอกไม้พี่น้องเอ้ย ดอกฟาง
แกยังครับ
โอ้ย ตาดอกบ่ใหญ่ขาก็ยาวพี่น้อง
แม่นั่งแมงบงแม่
โอ้ย ย่านมีหนอนพี่น้อง
จ้างคน นี่เจ้าคนเอาไปแบบ งั้นเดี๋ยวยืนใครกับต้นใหม่ก็แค่บอกเขาอ่ะ นี่ได้ปากหอยนี่ ป้าว่าไงมัน
เอาเฮ็ดไปอย่างกับหนอนฝนมาจ้ะปื้ยอันนี้เป็นเห็ดปวกฟานจ้ะมีแต่ดอกใหญ่ๆตุ่มๆเนาะมันถือฝน มันถือฝนมันก็เลยเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะพุ่นเนาะมีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่ะ โอ้ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสบายสบายสไตล์หนึ่งต้นให้ด้วยจ้า